กลิ่นเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าอยู่ในชีวิตเราตลอดเวลา คุณยังไม่ได้ทำเยอะก็เป็นเทียนหอมยาดม ก็ทำเป็นคอนเซปต์ของเราที่ว่าให้ลูกค้ามาทำกลิ่นที่เขาอยากได้ เราทำเป็น DIY ให้ลูกค้าผสมเอง ช่วงแรกเทียนหอมเราขายดีมากวันละแสนนะ ก่อนหน้านี้เราทำรองเท้าแตะอยู่ response ของรองเท้าแตะเราดีมาก เรามี inquiry เยอะแยะที่ทุกประเทศเลย แล้วเราก็จะคิดว่าเราจะมาเปิดที่เมืองไทย เพราะว่าที่สิงคโปร์เน้นเข้าไม่เน้นออก ถ้าจะ export นะจะค่อนข้างยากกว่าแต่ 2020 ทุกคนก็ต้องหยุดโควิดช่วงโควิดนะกิจการโดนล็อกดาวน์ถ้าไม่ออกจากบ้านคุณก็จะไม่ซื้อ เพราะว่าเนี้ยเราก็จะต้องเปลี่ยนแปลง เราอยากทำสินค้าเป็นไลฟ์สไตล์แล้วเทียนหอมเป็นที่ซื้อง่ายที่ใช้ง่ายที่สุด ช่วงแรกเราขายเป็นกลิ่นที่เราผสมมาเองยาดมเป็นกลิ่นที่ไม่ใช่ทุกคนชอบ แต่ทุกคนนึกถึงได้ ก็เป็นเทียนหอมยาดม เทียนหอมยาดมที่ในตลาดที่เราไปดูว่าคุณยังไม่ได้ทำเยอะขนาดนี้แล้ว เราก็จะนึกถึงยาดมเป็นตลาดที่น่าสนใจ เวลาลูกค้าเข้ามาเขาจะเลือกกลิ่นของเขาแพคเกจิ้งของเขาทุกอย่างทุกอย่างลูกค้าสามารถออกแบบเองทุกอย่างเลย ที่เป็นขวดก็จะมีพนักงานสอนเขาต้องทำยังไง 1 2 3 step เราก็จะมี label ถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาต้องการ label ของตัวเองที่เขาออกแบบเอง เราก็สามารถทำได้ 15 นาที label ของเราก็ทำมาจากหนังแท้ค่ะเพราะว่าเราอยากให้เทียนหอมเราอะดูเทียนหอมที่ง่ายๆแต่ว่าออกมาที่มีมูลค่าหนึ่งชิ้นของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 490 บาทขึ้นไป แล้วก็มี 590 690 ก็ตามลูกค้าที่ลูกค้าชอบที่ลูกค้าเลือกไหมเราเริ่มเปิดเวิร์กช็อปมาที่หลัง เพราะว่ารัฐบาลให้ทุกคนออกบ้านแล้ว เราก็จะทำเป็น DIY ลูกค้าสามารถมา spend time มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคุณเต็มหน้าร้านช่วงแรกเราไม่คิดว่าจะขายดีขนาดนี้แต่ เราก็มีวันที่เราขายวันละแสนนะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นหลักหมื่น best seller ของเราเป็นกลิ่นของลูกค้า เพราะว่าให้ลูกค้าผสมเองเฮนรี่คิดว่านะ สมัยนี้ส่วนใหญ่เขาจะซื้อจากออนไลน์เขาไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่หน้าร้าน ถ้าสมมติว่ามี DIY เขามากับเพื่อนได้มากับครอบครัวได้ เขาก็จะ enjoy มากกว่า ถ้าลูกค้าสนใจไปอยู่ที่ไหนแค่เขารู้เองเขาก็จะมาหา คิดว่าอันนี้เป็น sustain กว่าไทย experience ให้ลูกค้า ส่วนใหญ่ลูกค้ามาเขาไม่เคยทำเทียนหอม ไม่เคยเลย แต่ว่าทำเสร็จแล้วเขามีความสุขมาก มี knowledge เพิ่มดีที่สุดที่ของเรา เรามี 50 กว่ากลิ่นที่เราสามารถผสมได้ สมัยนี้ทำธุรกิจ เราไม่ได้ว่าผมไม่ถนัดผมไม่ทำ เพราะว่าสมัยนี้อินเทอร์เน็ตอะข้อมูลอะไรก็มี ถ้ามีใจไปทำอะไม่มีอะไรยาก แค่อยากทำหรือไม่อยากทำแค่นี้เอง